เลยป้าบอื้อหือผู้สาว <laughs> ก็ โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคน ถ่าย story ไอ จี ยังไงนะผม ถ่ายวิดีโอใน story ไอ จี ยังไงโดยไม่ต้องกดปุ่มถ่ายค้างไว้นั่นเองนะผมขั้นแรกให้เราไปโหลดแอป Story เอ้ยไม่ใช่แอป ไอ จี มาก่อนนะผมหรือว่า Instagram นะผมทุกคนเนี่ยที่ผมวงๆให้ดูเนี่ย Instagram นะผมที่เป็นแอปรูปกล้องนะผมกดเข้าไปเลยป้าบอื้อหือผู้สาว <laughs> ให้เรากดเข้ามานะผมเนี่ยผมเราก็กดเข้ามาตรงรูปโปรไฟล์นะผมเนี่ยรูปเป็นรูปคนนะผมกดเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของเรานะผมเนี่ยมันจะเป็นรูปคนอยู่ตรงนี้ โอเคมันก็จะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมทุกคนโอเค เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะผมที่เป็นเอ่อ รูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็มีเครื่องหมายบวก ในกรอบสีฟ้าๆนะผมเครื่องหมายบวกสีขาวเนี่ยนะผมกดเข้าไป ปั๊บ มันก็จะมีกล้องให้เรานะผมกดเข้าไปเลยตรงกล้องปุ๊บนะครับผม โดยทั่วไปนะผมถ้าเราจะกดถ่ายวิดีโอใน story ไอ จี เราจะกด ปุ่มถ่ายตรงเนี้ยค้างใช่ไหมทุกคนปุ่มถ่ายตรงกลางเนี่ยค้างไว้ จนกว่ามันจะครบเวลาที่เขากำหนดให้ว่าวิดีโอมีความยาวเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมมีสูตรมีเคล็ดลับนะผม ไม่ต้องกดปุ่มถ่ายค้างนะผมกดปุ่มถ่ายแค่ครั้งเดียวคือเราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอได้แล้วนะทุกคนนี่ผม ให้เรานะผมเนี่ยเห็นลูกศรตรงนี้ไหมลูกศรที่ชี้ลงตรงนี้ นะผมทุกคนนี่แหละกดเข้าไปกดเข้าไปเลยนะกดปั๊บเข้ามา โอเคพอเข้ามาใน ลูกศรนี้เสร็จมันก็จะมีเมนูเยอะแยะเลยนะผมเนี่ยเรียงลงมานะผมทุกคน ให้ทุกคน มองหาคำว่า hand free นะผมเนี่ย hand free นะครับผม hand free นะเนี่ยตรงเนี้ย hand free นะ หลังจากนั้นให้เราคลิกเข้าไปในคำว่า hand free นะ ปั๊บ เสร็จแล้วทุกคนแค่นี้เราก็สามารถกดถ่าย story ไอ จี วิดีโอใน story ไอ จี กดถ่ายโดยไม่ต้องกดค้างแล้วทุกคนกดแค่รอบเดียวก็จะถ่ายให้เราแล้วนะผมผมมีตัวอย่างที่ผมกดถ่ายอยู่แล้วผมเดี๋ยวผมอยากเอาให้ดู ตั้งกล้องไว้นะผม เชือกรองเท้าให้ดูเลยนะทุกคนเนี่ย ผมปล่อยมือสองข้างแล้วนะ โอเคนี่ผมกดถ่ายผมอยู่คนเดียวนะอยู่ห้องคนเดียวกดถ่ายรอบเดียว นี่โอเค ผมกดถ่ายแค่รอบเดียวนะผม ก็ประมาณนี้นะผมเป็นยังไงบ้างผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง ST สี่ สี่ CH ด้วยนะผมกดแชร์ด้วยยิ่งดีนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมที่ผมถอดเสื้อมานะผมเพราะว่าอากาศมันร้อนนะผมปกติผมก็เป็นคนชอบถอดเสื้ออยู่แล้วถ้าอยู่ในห้องนะก็ ไม่มีอะไรมากนะผมวันนี้ก็มีสาระดีๆมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมแค่นี้แล้วนะครับผม ส่วนใครที่รู้แล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์ด่านะผม ปิดคลิปไปเลยก็ได้นะผมใครที่รู้แล้วไม่ต้องดูแล้วผมไม่ต้องคอมเมนต์ด่าปิดคลิปนี้ไปเลยโอเคบ๊ายบายไปแล้ว